สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาทำไข่เค็มจาก ไข่ไก่นะครับ แล้วก็การทำไข่เค็มแบบนี้นะครับ วันเดียวนะครับ เราสามารถ นำมารับประทานได้เลยนะครับ คือการทำไข่เค็มแบบเร่งด่วนนะครับหนึ่งวัน กินได้เลยนะครับ ก็ ไข่ไก่นะครับบางท่านก็บอกว่าทำไข่เค็มไม่ได้ทำได้นะครับทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไข่แดงเขาอาจจะไม่แดงเท่าไข่เป็ดนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาทำไข่เค็มแบบเร่งด่วนนะครับ โดยที่เราจะใช้แค่ ไข่แดงนะครับ ไข่ขาวเราไม่ใช้นะครับ ก็เราก็จะทำการเอาไข่ แดงขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ ถ้าใครไม่ ไม่ใช้มือนะครับ ก็สามารถใช้ เป็นขวด น้ำอัดลมนะครับ ขวดเปล่าครับ บีบแล้วก็ดูดขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่า วันนี้ผมก็ขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่ครับเราก็ได้มานะครับ โดยที่เราจะเอาแค่ไข่แดงนะครับ ไข่ขาวเราไม่เอานะครับ ส่วนไข่ขาวครับที่เหลือครับ เราก็สามารถนำไปทำอาหารได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ สิ่งที่จะต้องมีนะครับก็คือน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็ เกลือป่นนะครับ แค่นี้เองนะครับ ครับเราจะใช้เกลือป่นหนึ่งช้อนชานะครับ เทลงไปเลยนะครับ จากนั้นน้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ไปอีก หนึ่งช้อนชานะครับ ก็จะใส่ อย่างละหนึ่งช้อนชานะครับ เมื่อเราใส่ เกลือนะครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชูนะครับ อย่างละหนึ่งช้อนชานะครับ ทุกฟองนะครับ เราก็จะทำการปิดฝาไว้แบบนี้นะครับ ก็ปิดไว้ครับกันเศษขี้ฝุ่นอะไรลงนะครับ ถ้าใครไม่มีฝาพวกนี้ก็สามารถใช้ผ้าขาวบางนะครับ ปิดได้นะครับ จากนั้นเราก็ตั้งไว้อุณหภูมิห้องปกติเรานะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณหกโมงนะครับ เดี๋ยวหกโมงพรุ่งนี้ครับ เรามาดูกันนะครับ ว่า ไข่เค็มเรานะครับ จะสีสันน่าทานแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ หลังจากครบหนึ่งวันนะครับ เราก็มาเปิดดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่า ไข่เค็มเรานะครับ สีแดงสดใสนะครับ อ่าผมก็จะเอาออกมาดูนะครับ นี่ครับสีสันสวยงามมากนะครับ สำหรับไข่เค็มเรานะครับโดยที่เราใช้เวลา แค่หนึ่งวันนะครับแล้วก็สามารถได้ไข่เค็มนะครับจากไข่ไก่เรานะครับ ก็ เหมาะนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปทำขนมนะครับหรือจะ อ่าเอาไปนึ่งนะครับนึ่งได้นะครับ ก็ทำเป็นไข่เค็มเราได้นะครับเพราะว่าเราจะเอาไปต้มไม่ได้นะครับแบบนี้ แล้วก็นึ่งนะครับนึ่งทั้ง เปลือกไข่เราเลยนะครับ นี่ครับสีสันนะครับน่าทานนะครับแล้วก็ ทานอร่อยนะครับไม่เค็มมากนะครับกำลังพอดีนะครับ นี่ครับก็สามารถทำกันได้นะครับสำหรับไข่เค็มแค่วันเดียวนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ